ซื้อคนซื้อหยัง
แม่นี่ซื้อตาหวานครับ
แม่ตาหวาน
ครับแม่ตาหวาน
ลูกลูกที่เท่าไหร่เนี่ย
ลูกที่สามครับนอนอยู่นั่น
อันนี้อันนี้มาได้ยังนี่
อันนี้ผสมบิ๊กเบิร์ดครับ
ผสมแล้วมันบ่
ผสมได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ
โอ้ครับ
ผสมบิ๊กเบิร์ด
แม่ตาหวาน
ใช่ครับ
โอ้
ผสมบิ๊กเบิร์ดสอมีสุวรรณ
สองมีสุวรรณด้วย
ครับครับ
บิ๊กเบิร์ดเขาเคยไปเบิ่งแหละเนาะบุสนองเนาะรอบที่แล้วกับอุ่นเนาะ
ครับ ครับอยู่อยู่ใจแสวงครับ
ไปแสวงฟาร์ม
ครับ
อันนี้มันเป็นหยังบ่นี่อันนี้
เป็นเหาธรรมชาติครับ
ธรรมชาติมันบ่
เป็นไข่เหาเป็นหยังของเขา
มันเฮาเฮาเฮาจัดการเพิ่นจังไดลักษณะนี้
การจะฉีดยาพยาธิครับเขารอบเพิ่นฉีดยาพยาธิมันก็สิมันก็สิออกครับ
อ๋อ จะ อ๋อมัน บ่บ่ซุ่มเก็บมันบ่เป็นหยังมันบ่
ว่าเป็นหยังครับ
อืม
กะมันเป็นธรรมชาติ
นั่นนครเขาต้องขาขาเชือกขาหยังบ่
ฆ่าเชื้อคือกันครับฆ่า
ขาขาขามัดบ่
เชื้อทุกคอก
อ๋อลุงที่สามการที่เขาเบิ่งว่าเขาสมมุติว่าผมว่าซื้อควายเนาะหรือว่า
ครับ ครับครับ
อ่าคนทั่วไปจากจากซื้อควายจะเบิ่งไงว่าควายตัวนี้นี่ให้ลูกจักตัวแล้วให้แม่จักตัวแล้ว
ครับ ครับ อ่าเข้าเข้าข้าวเข้าข้าวที่เบิ่งได้โดยที่เฮาบ่ฮู้ประวัติการเป็นมาว่าจ่ายลูกจักโตแล้ว
ครับ
เฮาสิเบิ่งบักเขามันครับ
บักเขา
ครับ
โอ้บักเขาหนึ่งนี่เบิ่งเบิ่งบักใด
กะบักหนึงนี่ครับนี่บักหนึง
บักหนึ่งให้เบิ่งทางพี่บ่เออมันต้องออกทางพี่เนาะ
ครับ เบิ่งทางปลายว่ามันออกไปไปไงครับ
อ๋อนี่บักหนึ่งเนาะ
ครับบักหนึ่งบักสองครับบักที่สาม
บักสอง บักสามกำลังม่านบ่นี่
บักที่สามบ่ออกแล้ว
ออกแล้วมามามา
แมนบักแหลมสิงห์นี่ครับตัวน้อยๆครับลูกไส้ลุงเพชร
แหลมสิงห์เห็นบ่ ลุง ลุงเพชรอ้าวลุงเพชรแหลมสิงห์นักร้องบ่นี่
ครับลูกลูกไส้ ครับผม
ศิลปินบ่นี่
<laughs> ศิลปินครับ
อ๋ออันสายศิลปินเนาะนี่เนาะ
ศิลปินครับ
ลุงเพชรแหลมสิงห์อันนี้เพชรอุดร
ครับ อันนี้เป็นลูกเพชรอุดร
ลูกเพชรอุดรเออแล้วก็ไปเอาผู้บ่าว
ครับแม่ตาหวาน แต่ผู้บ่าวลุงเพชร
ลุงเพชร ในลูกออกมาเป็นแหลมสิงห์
แหลมสิงห์ครับ
สายเพชรอุดรเนี่ยคือลักษณะเด่นก็คือ
ปากใหญ่
ปากใหญ่
หัวใหญ่
กินแซ่บพี่เนาะปากใหญ่เนาะ
กินเก่งครับกินเก่งกินแซ่บ
โอ้กินกับ คำเป็นคนอันกินซีดนี่คักกว่ายังไงเนาะ
โมนคำใหญ่เลย
โมงคำใหญ่เลย
ตะกะตะกามเลยครับ
อืม อืมแต่ว่าหน้าหน้าอยากสั่นเนาะ
นาสันนาฮึกนาเข้มเพราะว่า
หน้าสั่นหน้าเฮิก ดั้งสิดั้งสิบ่โด่งคืออันอุทัยเนาะ
แมนครับแมนครับบอกคือทางทางนั้น
อืมกับโปปากใหญ่บ้านเฮาอะเนาะ
ปากใหญ่แมนครับ
โอ้หน้าใหญ่เนาะ
หนาใหญ่หัวใหญ่
หัวใหญ่หัวใหญ่
ครับ
คอใหญ่
คอใหญ่
ลำโต
ลำโตยาวตัวนี้เป็นหนังหนาซาใหญ่สายเพชรอุดรต้องเนื้อหนังดี
ยาว อืมเนื้อหนังดีข้อ
ข้อข้อตัน
สั่น
ครับแมน
ขาอยากสั่น
ขาสั่นแต่ว่าใหญ่ครับ
ขาสั่นใหญ่
ครับแมน
เลือดอีสานเต็มๆอืมเลือดอีสานเต็มๆโอ้โหแม่นี่แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับเพชร
เลือดอีสานครับ เลือดอีสาน ซ้าย ร้อยห้าสิบครับแม่นี่
ร้อยห้าสิบบอกโอ้สูงก็ต้องแม่ใหญ่เนาะ
ครับ ซ้าย แม่นครับ
สี่เจ็ดร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ยาวตัวนี้ซ้ายได้ครับนี่
อ่าหลานเพชรอุดรครับลูก
ลายเพชรอุดร
ลูกสาวสิงโตครับ
ลูกสาวสิงโต
ครับ
ไงว่าจะปี
ควายกับลูกสามเหมือนกันครับ
ลูกสาวเหมือนกัน
แม่นครับ
อ๋อลูกสาวแต่ว่าตัวนี้ออกไม่ค่อยเช็ดแสดงว่าตอนเลี้ยงนี่สมบูรณ์ครับมันบอก
ครับ ครับแม่นครับเอาบ่ค่อยจะสมบูรณ์
ตอนเลี้ยงสมบูรณ์ว่องเขาสวยเนาะ
ครับ
ถือว่าแบบนี้แบบนี้บ่สวยหรือว่าแบบแบบพุ่นแบบเมื่อกี้นี่
มันแล้วแต่คนมักสเปคคนก็ต่างกันครับสเปคคนต่างกัน
อ๋อจะเป็นคนคือเขาจะออกข้างหลังเนาะ
ออกเล่ออกกว้างครับแม่นครับ
ออกเล่เนาะ ออกหลังออกเล่
แม่นครับ
แต่ว่าบักบักแสดงว่าตอนให้ลูกให้นมตอนผู้เลี้ยงเลี้ยงดีครับเออมันยังบ่มี
ครับเลี้ยงดีครับ สมบูรณ์แม่นครับ
อ่าแคลเซียมยังบ่หายเนาะ
แม่นครับ
อืม
มีความเกี่ยวข้อง
ครับ
ท้องไป
ลูกชื่อยังก่อนตัวนี้
ท่องท่องพันล้านครับ
ทองพันล้านโอ้ครับทองพันล้าน
ครับ ครับ
สวยสวยนี่อายุอาจสิซ้ำกันบอกเขาตอนนั้นก็ด้วย
หน่อยกว่าครับอันนี้เขาสองเดือนครับ
น้อยกว่าว่ะ
ครับ
คือตัวใหญ่แท้
ตัวนี้ดีครับเป็นเป็นตัวเก่งตัวหนึ่งเลยล่ะ
อืมอนาคตนางงามมันบ่นี่
อนาคตครับนางงาม
นางงามถ่ายสวยเนาะ
สวยครับตัวนี้เป็นตัวครบอีกตัวหนึ่ง
ครับ ออกชมพู่มาได้ขานี่เนาะมันบ่ทุ่งเท่า
ครับสีเป็นเหล้าสีเป็นเหล้าขาวเลยแต่น้อย
เออทุ่งเท่าลองชมพู่ขึ้นเลยน่ะ
ครับแมน
อ๋อตัวนี้ได้มาจากไสนี่ตัวนี้
ตัวนี้เอามาจากโพชัยครับร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดบ่อ๋อแต่ว่าเฮาในลูกลูกอยู่กับเฮานี่แม่ลูกที่ลูกที่สามแล้ว
ครับ ลูกที่สามครับแมน
อ๋อลูกสามแล้ว
ครับ
ท้องยังตัวนี้
บอครับว่าได้ผสมพอลูกยังหากระออกครับได้สองเดือน
นะครับผสมบ่ลูกหาก็ออก
ครับ
อีกอีกอีกแค่เดือนผสมได้เสร็จ
ประมาณอีกสองเดือน
อีกสองเดือน
สองถึงสามเดือนผมสิสมประมาณลูกห้าเดือนผมจังสมครับ
ลูกหาเดือนยังสมบ่
ให้แม่มันได้กลับสมบูรณ์ในร่างกายในรอบสุดท้าย
มันขึ้นกระซังกันบ่
ขึ้นกระสร้างกระสิพานรอบไปก่อนจากสองสามรอบครับ
อ๋อแม่นี้ชื่ออะไรครับเพชร
เอ่อลูกแก้วครับ
ลูกแก้ว
ครับ
ผมมาจีบตัวนี้นะนี่เพชร
<laughs> จีบเลย
เออมาจีบตัวนี้นะนี่
รอใจอ่อน
ครับเผื่อใจอ่อนเริ่มใจอ่อนหรือยัง
ครับรอใจอ่อน <laughs> นิดนึงนิดนึง
อันนี้ ครับนิดหนึ่งเนาะ
ครับ
ลูกแก้วนี้สูงตอนนี้ก็ประมาณร้อย
สามสิบหกครับ
สามสิบหกเนาะ
ครับ
สามสิบหก
ครับ
อันนี้น่าให้ผมเดาเนาะ
ครับ
น่าจะสายเพชรอุดรเนาะ
ใช่ครับเพชรอุดร
พอลำตัวเขายาว
ใช่ครับ
เป็นบาแล้วปีกว่าแล้ว
ลำตัวยาวแล้วเนื้อหนังดีครับ
เออ เนื้อหนังดี
ครับ
นะครับปากใหญ่เนาะ
เนื้อหนังปากใหญ่หัวใหญ่ครับ
หัวใหญ่นะครับ
ครับ
พ่ออะไรนะพ่ออะไร
พ่อแก้วฟ้าครับ
พ่อแก้วฟ้าเนาะ
ครับพ่อแก้วฟ้า
แม่
แม่เป็นลูกเพชรอุดรครับ
แม่ลูกเพชรอุดรเนาะ
ครับ
ครับผมแก้วฟ้านี่เป็นสายอุทัยไหม
แก้วฟ้านี่เป็นลูกของพญาหงส์ครับ
พญาหงส์เนาะโอ้ครับพญาหงส์สวยครับ
ครับ ครับสวยงามตัวนี้
ตอนนี้อายุ
หนึ่งปีห้าเดือนนิดๆครับ
หนึ่งปีห้าเดือนนิดๆโอ้โหยังไม่พร้อมผสมเนาะ
ยังครับ
ต้องรออีกประมาณปีกว่าปีครึ่ง
เราประมาณปีนิดๆครับใช่ใช่ครับ
ปีนิดๆอ๋อนะครับคอใหญ่
คอใหญ่หนาหนังหนา
โอ้ยกอดสบายเลย
ครับ
ลูกแก้วเราอยู่ด้วยกันไหม
<laughs>
อ่านะครับนี่นะครับอันนี้น้องลูกแก้ว
ครับลูกแก้ว
น้องลูกแก้วนะครับอนาคตแม่พันธุ์แล้วก็นางงามสนาม
นางงามควายเผือก
ควายเผือกเนาะ
ครับครับ
นะครับไปจะดูอีกตัวหนึ่ง
ไปครับ ไปครับ
อ่าแม่นี้แม่อะไรครับ
ชื่อน้องบิ๊กอายครับ
บิ๊กอายนะจมูกโด่งๆนี่เพราะว่ามันน่าจะสายอุทัยใช่ไหม
อุทัยครับ
อุทัยสายบิ๊กนี่เนาะ
ลูกบิ๊กอุทัยครับ
ลูกบิ๊กอุทัยเนาะโอ้บิ๊กอุทัยนี่ก็เป็นต้นต้นพ่อของบิ๊กเบิร์ดเหรอหรือว่าไง
ครับ อ่าบิ๊กอุทัยกับบิ๊กเบิร์ดจะเป็นพี่น้องกันเพราะว่าเป็นพ่อเดียวกันคือพ่อเงินอุทัย
สายเดียวกันไหม พี่น้องกัน พ่อเดียวกัน พ่อเงินอุทัยโอ้ครับอือหือครับสวย
ครับ นี่ นี่เป็นสายของป๋าเงินเขา
ตัวนี้ตัวเมีย
ตัวเมียครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
หนึ่งปีเก้าเดือนครับ
หนึ่งปีเก้าเดือนเท่ากับบิ๊กบอสเหรอ
เท่ากันครับ
เท่ากันคู่กันเหรอหรือว่า
ห่างกันหกวัน
อ๋ออันนี้ขนทำไมตัวอื่นขนมันเกลี้ยงตัวนี้ยังไม่เกลี้ยง
กะลักษณะพันธุ์ของเพิ่นเป็นขนเราทั้งเราเพิ่นคือพอเพิ่นเป็นตัวขนหลาย
เลย ตัวคนหลาย
แต่ตัวนี้ก็สิมีโอกาสร่วงเพราะอันนี้มันขนน้ำนมเนาะมันก็สิขนพัดขนออกไปมันก็สิเงาดำละบัดนี้โต
อ๋อ เมียซ้ำนี่ยังมีขนน้ำนมอยู่
ครับมันจะยังน้อยอยู่ครับปีเก้าเดือนหนึ่ง
ป้าโถ
ปีเก้าเดือน
เพื่อคนน้ำนมหลุดมันสิบ่ซ้ำสร้างผมบ่
<laughs> ครับ
มาบุญสนองจะว่านะ
ตัวใหญ่
เพชรมีเทคนิคในการดูแลควายจังไดคือควายแต่ละตัวนี่คือเบิ่งน่ะคือยังสมบูรณ์คืองามคักแท้คือยังบิ๊กบอส
ก็ วิธีการเลี้ยงของเราก็ต้องต้องดูแลเอาใจใส่ครับ
ครับ อืม ครับ
สม่ำเสมอในการเลี้ยงดู
ครับ
อาหารการกินการพักผ่อนการหลับการนอน
ครับ
เราเลี้ยงคือคือลูกเลยครับบ่ได้เลี้ยงคือคือสัตว์เลี้ยงอยู่นำกันตลอด
อืม ครับ อ๋อครับ อยู่นำกัน
ครับ
มาหาซุมื้อ
ที่เรียกว่าทุกเวลาเพราะผมสร้างบ้านอยู่นี่เลย
ทุกเวลา อ๋อครับ
<laughs> ครับเฮ็ดงาน
แฮ่งนั่งให้มีความสุขเนาะอยู่กับเพิ่นเนาะ
ครับมีความสุขครับ
ครับ
พี่น้องมาหาก็ได้คุยได้พบปะกัน
ครับ
ครับแล้วก็เลี้ยงให้มันมีใจรักแล้วมันก็สิดีครับ
ครับอืม
เราใจรักมันพร้อมการดูแลเพิ่นก็สิดี
ครับตัวนี้แม่ยังครับเนี่ยซื้อ
อ่าแม่สวยครับ
แม่สวย
ครับแม่สวย
แม่สวยสวยมากเนาะจมูกสวยเนาะ
ครับ ครับหน้าวงเขาสวย
สูงสูงประมาณเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยสี่เจ็ดเกือบร้อยห้าสิบเนาะสิใหญ่กว่านี้อีกบ่หรือสุดแล้ว
ครับ ก็เพิ่นเป็นเต็มควายแล้วครับ
เต็มควายเนาะเต็มแล้วอ๋ออันนี้จักจักลูกแล้วครับนี่
ครับ เต็มแล้ว ลูกลูกที่สี่กำลังเข้าท้องครับ
ลูกที่สี่เนาะอ๋อครับจักสิว่าจังไดเบิ่งแหละมีแต่โตงามๆอ่อนซ้อนอยากสิได้ครับพี่น้องอยากสิได้อยากสิได้ไปเลี้ยง
ครับ ครับ เราก็ใช้อ่าคัดเลือกสายพันธุ์คัดเลือกเหล่ากอพันธุกรรมให้มันชัดเจนครับ
นะครับ ครับ
มันก็สิงามสิมีความเลี้ยงไปหน้าบ่แม่นเลี้ยงแล้วอยู่กับหม้องเก่านะครับ
ครับ ให้ลูกแล้วลูกเป็นจังไดลูกที่เอาไปแล้ว
โอ้ลูกเพิ่นดีครับลูกเพิ่นดีอันนั้นก็จองคือกันก็ออกนมแล้วก็เอาไปเลย
คนอื่นเอาไป บ่ อ๋อ
ครับแล้ว
อันนี้ผสม
บัดนี้เพิ่นก็ท้องอ่าบิ๊กอุทัยอยู่ครับ
ท้องเห็นยัง
เซ็งเห็นเห็นแล้วครับอัลตราซาวด์
เห็นแล้วอัลตราซาวด์พอแล้วแม่นบ่
พอแล้วครับท้องร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ๋อ จักเดือนก่อน
อ่าประมาณสี่สิบวัน
สี่สิบมื้ออ๋อสี่สิบมื้อก็ต้องท่าท่าประมาณอีก
ครับ อีกสิบสิบเดือน
สิบเดือน
ครับสิบเดือน
สิบเดือนเห็นลูกเนาะ
ครับอีกประมาณเก้าเดือนถึงสิบเดือนก็เห็นลูกแล้ว
ลูก อ๋อซ้อน ครับกีบเท้าก็สวยเนาะ
ครับกีบเท้ากระดูกแข้งขาดีครับแม่นี่
นะดีครับ
ครับสวยงาม
สวยงามถ่ายสวย
ครับ
สูง
ลักษณะเด่นของพญาหงส์ครับ
พญาพญาหงส์มันบ่
ครับ
ลูกพญาหงส์บ่
ลูกพญาหงส์ครับ
อ๋อตัวนี้ใส่ใส่บิ๊กอุทัยบ่
บิ๊กอุทัยไว้ครับ
ใส่บิ๊กอุทัยไว้เห็นบ่อือหือครับ
ครับ ท้องบิ๊กอุทัย
บิ๊กอุทัยเนี่ยคู่คู่บิ๊กเบิร์ดบ่
บิ๊กอุทัยก็
อืม
ครับเป็นเป็นเป็นอ้ายบิ๊กเบิร์ดครับ
อืม อาบิ๊กเบิร์ดเนาะ
ครับอ้ายบิ๊กเบิร์ด
ครับ
ลูกพ่อเดียวกัน
สวยงามก็ซื้อซื้องามๆซื้อม่วนๆเพิ่นซื้อหยังก่อนนี่
แม่พิมพ์ใจครับ
แม่พิมพ์ใจเพชรพระล้านใช่บ่
ครับ <laughs> พิมพ์ใจธรรมดา
พิมพ์ใจธรรมดาเนาะ
ครับ
อ่าพิมพ์ใจ
แม่พิมพ์ใจ
นะครับเป็นตัวนี้เป็นเอามาจากทางอุทัย
เป็นเราก่ออุทัยลอยเลยครับ
เรากับอุทัยลอยเนาะ
แม่นครับ
เรากับอุทัยแต่
อุทัยเราเก่า
อาจจะพัฒนาปานใดแม่นบ่
ก็พัฒนามาเติบหนึ่งแล้วในของในของอุทัยครับในการใส่พอคุ้มฝูงของทางอุทัยพัฒนามาแล้ว
เติบนึงแล้วแม่นบ่ อ๋อ ครับต่อข้อกันยังอยากหน่อยอยากหน่อยเนาะ
ครับเป็นมันมันจอยเพราะว่าหนึ่งมันให้นมลูกอยู่
อ๋อน้ำลูก
ลูกมันแห่นมหลาย
อ๋อครับ
ครับมันก็เลยสูบในจักหน่อย
สูงประมาณเท่าไหร่แม่นี่
ร้อยสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองอ๋อก็สูงเติบเนาะ
ครับ ครับแต่ว่าเป็นควายยังบ่เต็มควาย
พอยังมาเติบควายอยู่กันบ่
ครับเพราะแขวหากะสามคู่หนึ่ง
อ๋อจักปีตอนนี้
กะตีประมาณสี่ปีครับสี่ปีหน่อยๆครับ
ครับ ลูกที่เท่าไหร่นี่
ลูกแรกครับ
ลูกแรกบ่ในท้องอีก
ครับ ในท้องกับลูกของหยกจูเนียร์ศรีหาสมบัติครับ
ยกจูเนียร์ อ๋อ ลูกนี่จักเดือนแล้วลูกคนนี้
ลูกนี่หกเดือนครับ
หกเดือนเอาลูกวะซื้อหยังลูกนี่
ครับ ลูกนี่ชื่ออรไทยครับ
โอรไทยอ๋อใต้วะ
ครับ ตายครับ
น้องตายวะผู้หญิงวะตัวแม่เนาะ
น้องตาย <laughs> ตัวแม่ครับ
อ๋อเห็นบ่ข้อใหญ่นี่เนาะบ่
ครับตัวแม่
ข้อใหญ่ข้อใหญ่ก็แม่อีกนี่นี่
ครับ แม่นครับ
เออข้อใหญ่เลย
สิเก่งกว่าแม่อยู่ครับแม่เพิ่นให้ลูกดีครับแม่เพิ่นให้ลูกเก่ง
แม่น อืม ลูกงามเนาะว่าเนาะให้ลูกสวย
ครับลูกงามแม่เพิ่นให้ลูกเด็ดขาด
สังเกตเบิ่งถุงเท้าก็ขึ้นข้อคอ
ครับ
แล้วก็ถุงน่องขึ้นเครื่องอีกเห็นบ่
แม่นครับเพิ่นงาม
มีถุงน่องอีก
เพิ่นให้ลูกงามครับแม่นี่
ชมพู่อย่างเงี้ยเลยอ่ะโอ้ครับงาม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 
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับเข้ามาถึงไฮไลท์สุดท้ายเป็นตัวเด่นของ
ครับ ของของคอกครับนะครับ
ของคอกนะครับเอาไปเสี่ยงไว้ใส่ผ้าไปเบิ่งเนี่ย
อ๋อครับไปไปได้เลยครับเดี๋ยวสิพาไปครับเชิญครับลุกขึ้นอึ๊บเออครับ
น้องเพชรครับ อืมอันนี้คือตัว
คิดว่าตัวคิดว่าสิเป็นตัวเฮ็ดประกวดตัวเด่นตัวหนึ่งครับแม่นครับ
เพื่อประกวดมันบ่ ตัวนี้ลงสนามแข่งยัง
ก็เคยลงตอนน้อยๆเอาเพิ่นไปหาประสบการณ์ครับ
ครับ อ๋อหาประสบการณ์บ่
ครับก็บ่ได้มีรางวัลดอกครับเพราะว่าเพิ่นยังน้อยอยู่
ครับ
ครับ
หน้าเชิดเนาะ
ครับเพิ่นเป็นควายโก้ควายหล่อ
หน้าเชิดสวย หล่อ
ครับ
รูปหล่อเนาะ
รูปหล่อดูง่าย
รูปหล่อนี่คือว่ากำลังเป็นบ่าวผมบ่
กำลังเป็นบ่าวครับ
กำลังสิเข้าเป็นบ่าวว่าสักหน่อย
ครับบ่ทำน้อย
สิบหกสิบเจ็ดปีทำเป็นคนน่ะ
แม่นครับ คันคนก็สิบหกสิบเจ็ดนะครับ
อ่าตอนนี้เพิ่นอายุเท่าไหร่ครับนี่
หนึ่งปีเก้าเดือนครับ
หนึ่งปีเก้าเดือน
ครับ
ยังท่านยังบริสุทธิ์อยู่
กะยังบริสุทธิ์อยู่แต่ก็เริ่มดมเริ่มถอดบ้องแล้วครับ
เออเริ่มมักผู้สาวแล้ว
เริ่มมากแล้ว
เริ่มมักผู้สาวแล้วแต่ว่ายังยังสดอยู่
เริ่มมากแล้ว ยังสดอยู่ซิงซิง
ยังซิงซิงอยู่เนาะ
ครับครับ
โอ้เป็นจังไดจะได้นำเชื่อเพิ่นเนาะซ้อนเด้
<laughs> ครับ
เอออยากได้เมื่ออยู่บ้านเด้ซ้อนเด้
<laughs> ครับ
โคนหางใหญ่เนาะ
ครับ
โคนหางใหญ่
คนหางใหญ่
บ่ดีดคือว่าเนาะอันบ่ควายนี่
ครับบ่ครับ
บ่ใครถีบมันบ่อืม
บ่ถีบครับควายสิบ่ถีบ
บ่ใครถีบ
ควายตัวนี้โคนหางใหญ่ไข่หำงามลึงกระชับ
เรื่องกระชับ
ครับ
เรื่องกระชับเดี๋ยวเบิ่งยังไง
กะเนี่ยครับมันบ่ย่อนนะครับลึงหมายถึงหำมันนะครับ
อ๋อ อ๋อ
มันบ่ย่อน
หางบ่ตึงเสะ
อ่าบ่แดงเสะแล้วก็
เนาะอืม
หัวไหล่ใหญ่เส้นหลังดีตรง
หัวอะไรใหญ่ อันนี้สูงมาร้อยห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดแล้ววะ
ครับประมาณร้อยห้าสิบห้าครับ
ร้อยห้าสิบห้าบ่แต่ว่าสิไปอีกเนาะควายมันเพิ่ง
ครับ ไปอีกครับเพราะเพิ่งเด็กหน่อยอยู่
ทันฮอดสองปี
ครับท่านของสองปี
กำลังสิเฮียนเซิง
กำลังสีเฮียนเซิงกำลังถอดบ้อง
มาผู้สาวอาบน้ำบ่หนาวรุ่นนี้
บ่หนาวบ่นี่
เออม่วนเต็กไปหน้า
หาวอย่างเดียวแม่นครับ
อืมนะครับน้ำหนักประมาณแปดแปดร้อยแล้ววะเนี่ย
น่าจะได้ครับน่าจะแปดร้อยขวบละ
อ๋อแปดร้อยแล้วมันบ่
ครับ
อือหือ
น่าจะนะ
คือตั้งชื่อบิ๊กบอสสาเหตุ
เพราะว่าพอเพิ่นซื้อบิ๊กอุทัย
พอซื้อบิ๊กอุทัย
เฮาก็ตั้งชื่อว่าบิ๊กบอสเพราะว่าให้เพิ่นมาเป็นหัวหน้าใหญ่อยู่นี่
อ๋อ ครับโอ้บิ๊ก
บิ๊กบอสคือหัวหน้าใหญ่จังซี่นะครับ
บิ๊กบอสเนาะหัวหน้าใหญ่เนาะ
ครับแม่นครับ
เป็นคันว่าแล้วก็ตามสารแล้วก็เป็นน้องของบิ๊ก
เป็นเป็นเป็นหลานครับ
เอ่อ หลาน
หลานของบิ๊กเบิร์ด
เอ่อหลานของบิ๊กเบิร์ดเนาะ
ครับ
หลานบิ๊กเบิร์ดเนาะ
หลานบิ๊กเบิร์ด
หลานบิ๊กเบิร์ดแต่ก็เป็นรุ่นน้องเนาะ
ครับบิ๊กเบิร์ดเป็นอาเพิ่น
บิ๊กเบิร์ด เออบิ๊กเบิร์ดเป็นอาเนาะ
ครับ
โอ้โห ให้ลูกดีเนาะให้ลูกดี
ครับให้ลูกดีสายนี้ผมก็เลยมักเพราะว่าเขาให้ลูกนิ่ง
สายนี้เนาะครับ ครับ
ให้ลูกค่อนข้างจะนิ่ง
อันนี้ครับผสมเอกหมดหรือยังไงตัวนี้
ตัวนี้ก็แม่อยู่นำน้องชายครับ
น้องชายอ๋อ
อยู่พยัคฆภูมิสารคาม
อ๋อจะได้เราบ้านเข้านี่เนาะ
ครับแม่ก็ชื่อพิมยดา
พิมยาดาโอ้
ครับ แม่พิมยดา
ชื่อว่าธรรมดาชื่อดาราอีกต่างหากพิมยาดา
ครับแม่นั่นก็สามสี่แชมป์คือกันครับแม่นั่น
แม่ก็ได้แม่นบ่
ครับแม่แม่ก็เป็นนางงามคือกัน
แม่ก็นางงาม
ครับ
อืมพ่อก็นายแบบ
พ่อก็นายแบบลูกออกมาก็สิ
ครับ
เป็นโดบอนแมน <laughs> งามครับ
โดนแม่นแล้วโอ้โหงาม นะครับเนาะ
ครับแข้งขาดี
หน้าหน้างาม
หน้ารอครับ
หน้ารอครับรูปรอ
ครับ รูปหล่อ
มองเขาสวยเนาะ
ครับเขาเปิดสวย
ครับอนาคต ก็ต้องได้โชว์ใน
ในสนามครับ
แคทวอล์ก
<laughs> ได้แคทวอล์กพรมแดงเดินพรมแดง
ในแคทวอล์ก แน่นอนมันบ่
ครับผม
เดินพรมแดงแน่นอน
ครับ
มีเคล็ดลับในการเลี้ยงควายดูแลควายจังไหนบอกสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังดูเพชร
ก็เคล็ดลับคือเราต้องตั้งใจในความสม่ำเสมอซะก่อน
ครับ
คันบ่แม่นว่ามื้อนี้ให้กินอิ่มมื้ออื่นหาไปเที่ยวก็บ่ได้กินจั่งซี้มันก็บ่มีความสมบูรณ์
อืม
เราเฮ็ดจั่งใดเราต้องเฮ็ดจั่งซั้นเพราะควายเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ
อืม
เราก็เลยว่ามันโง่
อืม
แม่นแท้มันบ่ได้โง่ครับมันจำแต่สิ่งที่มันเฮ็ด
อ่า
คือจำคอกจำว่าเวลานี้กูต้องออกไปแทะเล็มเวลานี้กูต้องลงน้ำมันสิจำ
อืม อืม แม่นพันเก่าบ่เนี่ย
ก็เลยว่าให้ว่าต้องสม่ำเสมอกับการเลี้ยงควาย
อืม
เฮ็ดจั่งใดต้องเฮ็ดจั่งซั้นบ่มีมื้อหยุดครับ
ครับ
มิฉะนั้นคนที่เลี้ยงต้องใจรัก
ครับ
ถ้าทำตามหน้าที่ก็จะไม่ได้ไม่ได้ผลดีเพราะเป็นหน้าที่
ครับ
วันไหนที่เบื่อหน้าที่ก็จะไม่ทำแต่ถ้าใจรักจะทำสม่ำเสมอทุกวันเป็นเป็นเป็นปกติจั่งซี้นะครับมันก็สิได้ผลออกมาดี
แม่น ครับนี่คือเคล็ดลับการเลี้ยงควายของ
การดูแล แม่นครับ ของผมเนี่ยครับของดอนบ้านบากฟาร์มเนี่ยครับครับ
เอ่อ ดอนบากฟาร์มนะครับเพชรผสมศรีนะครับ
ครับ
มันซ่อนนะครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมบุญมาทีวีช่อง หกสิบเจ็ด พี เอส ไอ นะครับวันนี้ผมสัญญาพันดวงและก็บ่าวบุญสนอง
ครับ
นะครับมาอยู่ที่ดอนบ้านบากฟาร์มนะครับมาดูเจ้าบิ๊กบอสนะครับตรงนี้นะครับก็คงจะลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านประธานบุญมาพันดวงนะครับ
ครับดอนบ้านบากฟาร์มครับ บิ๊กบอสครับ ครับ ครับ
น้ำสไลด์ทิปเปิลบีนะครับแล้วก็ฟาสโกพร้อมกับ เอ็ม ทู วี วัน Herb นะครับผลิตภัณฑ์ในเครือบุญมาพันดวงนะครับที่ติดตามรับชมช่อง หกสิบเจ็ด พี เอส ไอ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้ติดตามรายการเราไปเรื่อยๆนะครับก็จะนำเสนอสิ่งดีๆ
ครับ
วันนี้ก็คงจะขอลาน้องเพชรนะครับผสมศรีนะครับเจ้าของฟาร์ม
ครับขอบครับผม ครับ ดอนบ้านบากฟาร์ม
ดอนหมากฟาร์มนะครับถ้าท่านผู้ชมสนใจและอยากมาเยี่ยมชมฟาร์ม
ครับ ครับ
หรือว่ามาโทรปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงวัว
เลี้ยงควาย
เลี้ยงควาย
ได้ครับ
นะครับต่างๆนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์ เก้า หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งสาม
ศูนย์ หนึ่ง สาม
สี่สี่สี่เจ็ดครับ
สี่ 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 เจ็ด
เจ็ดครับ
นะครับแล้วก็ถ้าจะมาตรงนี้ก็มาที่
อ่า
บ้าน
บ้านหนองดุม
บ้านหนองดุม
ตำบลไผ่
ตำบลไผ่
อำเภอราศีสไลย
อำเภอราศีสไลย
จังหวัดศรีสะเกษครับ
จังหวัดศรีสะเกษนะครับทีมงานเราคงคงจะลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ